สวัสดีค่ะเช้านี้นะคะเรามาโผล่กันที่เมืองซินทราประเทศโปรตุเกสค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่พระราชวังพีนาหรือ
อ๋อค่ะ
Pena Palace ค่ะ
โอ้โห สีนี่สวยไหมคะ
สีสันแสบตามากเลย
เด็กๆเป็นไงฮะแสบตาเลยเหรอฮะ
หนูจะตกแล้วเนี่ย
เอาหนูจะตกเพราะอะไรคะโอ้ยืนกันบนต้นไม้ค่ะต้นไม้
คือสีวังก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่ดูสังเกตสีท้องฟ้านะคะ
โอ้วันนี้สีฟ้าเข้มเลยค่ะ ไปเดินดูสำรวจด้านในกันดีกว่า
ได้ค่ะ
ปราสาทแห่งนี้นะเป็นสถาปัตย์ของพวกแขกมัวค่ะ
อืม
แขกมัวหรือมุสลิมที่มาปกครอง
แข็งมัวแข็งไม่ชัด
<laughs> ตอนนี้ขึ้นมาอีกชั้นนะ ปราสาทสวยขึ้นเรื่อยๆเลยนี่มี สีสวยมากชอบ โอ้เป็นไงครับสวยไหมครับมามะ
สวยมากเลย
โอ้
คือจะบอกว่าเป็นปราสาทที่สวยที่สุดที่เคยมา
ปราสาทตรงนี้นี่ ที่เคยมาเลยเนาะมันดูมีชีวิตชีวามันมีสีสัน
ชอบ ใช่แล้ว
สีน่ากินไหมครับกาย
สีเหมือนลูกกวาด
ไม่น่ากินอ่ะแต่ยกมือ <laughs> ยังไงฮะ โอ้โห อันนี้อะไรครับหมามะ
ป้อมยามอะ
โอ้ป้อมยามเหรอครับยามนี่น่าอิจฉานะครับวิวสวยค่ะ นะเห็นเมืองอะข้างหลังโหเป็นไง
มามายัดเข้ามาอีกคน
ไม่ใช่ป้อมยามหรอก
เด็กๆโอ้เอ้า
กันแดดกันแดด
อะไรคะเนี่ย
ยัดเข้ามาอีกคน
<laughs> ยัดเข้าไปคนโอ้โหดูวิวดูวิวโอ้
ยั ดสี่คนเลย
กำแพงเมืองหน้านี้สีแดงนะโอ้
ตรงนู้นยังมีปราสาทอีกอัน
มีเมืองนี้มีสี่ปราสาทค่ะที่ดังๆตรงนี้มองเห็นเป็นคล้ายๆกำแพงเมืองจีนนะฮะแต่จริงๆแล้ว มันคือปราสาทมอหรือมัวสักอย่างเนี่ยนะคะ มัวใช่ไหม เคลื่อนมาอีกหน่อยนะคะเป็นมิวเมืองค่ะนี่เมืองสวยงามอารามสีค่ะ
ป๊าป๊า
ครับกาย
มัวแต่ทำอะไรหรือเปล่า
<laughs> มัวจะทำอะไรไม่ใช่ครับ
ภาษาเนี้ยมัว แต่ทำอะไร
มัวค่ะโอ้โหมาม่าเป็นไงคะ เป็นไงคะ
สบายก็ลมมันเย็นอะ
ลมมันเย็นเย็นอะไรดีคะ
เย็นข้างล่างค่ะ
เลยยังล่างค่ะใส่กระโปรงสั้นมาทำไมครับวันนี้ฮะโอ้แต่วิวสวยมากเลยเนาะ
ใช่คือที่ใส่ตามอะไรเพราะกลางวันมันร้อนมากร้อนจนขอทนหนาวดีกว่า
แบบสุดยอดเลย ทำอะไรครับหมาม่า
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปเที่ยวชมด้านในพระราชวังแล้วค่ะ
อ๋อเหรอโอเคไปเลยค่ะขึ้นเลยค่ะ
แค่เริ่มต้นก็สวยแล้วอะ
สวยแล้วค่ะไป ตาคนนี้คือใครคะ มีสวนตรงกลางวังด้วยค่ะอะไรครับหมาม่าอันนี้อะไรคะ
นี่เป็นห้องกินข้าวค่ะ
โอ้น่ารักนะคะสวยงาม
ดูแก้วสิ
แก้วมีสีสองสีตัดกันด้วยค่ะ
มีแก้วเล็กแก้วน้อยแก้วใหญ่
เหมือนเมียเล็กเมียน้อยไหมคะ
ไม่น่าจะใช่ บ้า
<laughs> เป็นห้องนอนนะเนี่ยดูสิ วิวสวยไหม
ห้องนอน
ห้องนอนเหรอ
กับห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำค่ะห้องน้ำ อาบน้ำมาตรงนี้เลยนะ อันนี้อะไรคะห้องแต่งตัว
โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ
อ๋อโต๊ะเครื่องแป้งอะฮะห้องแต่งตัวค่ะโอ้ อ๋อนี่เข้ามาสู่ห้องนอนใหญ่ยังครับหมอมะ โอ้มีกระจกบานเบ้อเร่อเลย
ไม่แล้วป๊าดู detail ที่ผนังเขาสิ
โอ้ มี texture ด้วยนะคะ ดูดิโอ้โหสวยสวย
ลูกคนอย่างเลยนะ
เนาะเกิดมันพูดขึ้นมาตอนกลางคืนทำไงอ่ะ
ไม่รู้สิ
นี่เตียงสวยงามค่ะ นี่โอ้นี่ เตาผิงค่ะอันเบลเลอร์เลยค่ะ ห้องเด็กก็เปล่าคะหมาม่านี่เก้าอี้เด็กเด็กเด็กๆค่ะทำไมคะ ฮะทำไมเตี้ยๆฮะ
ดู
ดูสิ
ภาพสีนะ
อะไรนะ
ดูภาพสิ
โอ้ทำไมอะคะน่าเกลียดไงฮะน่าเกลียดเหรอ
เห็นนมไง
เห็นนมเลย อะไรครับหมาม่า
ห้องโทรศัพท์ค่ะ
เฮ้ยมีห้องโทรศัพท์ด้วยเหรอคะโอ้อะไรสวยจังเลย
ป๊าป๊า
อะไรคะอ๋อนี่โทรเลขเหรอคะ
ใช่ปะอ๋อเป็นโทรศัพท์จริงๆด้วย
อ๋อโทรศัพท์เลยมั้ง โอ้แต่ยุคนั้นนี่จะโทรคุยกับใครล่ะคะใครมีโทรศัพท์บ้างน้อยมากสวยงาม บอกนะ
อันนี้ดาบค่ะแต่ปักธงดาบนั่นจะเหมือนงาช้าง
ดาบเหรอฮะ โอ้แกะมาจากงาช้างเลยเหรอคะโอ้โห
อันนี้เป็นห้องกรีนรูม วังนี้สวยไหมคะใครชอบก็เม้นบอกแม่แอนด้วยนะ
วางอะไรนะพีน่าพาเลสใช่ไหม
วังสีลูกกวาดค่ะ
สีลูกบาทนะโอเคbye bye เลยค่ะทุกคน
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย